เป็นคนดี รักลูกรักเมียรักลูกมากคนนี้ ขยัน ทำงานเลิกงานมาเสร็จก็มา ทำพิเศษอะคือเขารับจ็อบเลี่ยมพระ อันไหนคือใครจ้างไปเหมาอะไรทำอะไรก็เอา เนี่ย กำลังไวเลยไวเรียนไวกินด้วย กินเก่ง พ่อกลับมานี่ก็ประหลอดละ เนี่ยขาดเข้าไปเนี่ย เสาหลักเขาเลยอ่ะ เสาหลักเขาอ่ะ มาขอไหว้ศพอ่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มี เขาก็หาเช้ากินค่ำ ป้าก็ถามว่าอ้าวแล้วทำงานอะไรตัวเมียเขาก็บอกว่าเขาทำก่อสร้าง เขาได้วันละ320แล้วถามว่าแฟนทำงานอะไรเขาบอกแฟนเขาขับเคน ค่ะแต่ป้าไม่รู้ขับเคนเป็นยังไงป้าไม่รู้ ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าเบื่อ ผัวเขาว่าเมาทุกครั้งพอเมาทีไรต้องฟ้ารถออกเมื่อกี้เขาโทรมานะเขาโทรมาเขาก็จะมาขอคุย ว่า เรื่องพรบเรื่องอะไรอะประกันรถทีนี้ป้าก็ตอบไปว่าตอนนี้ป้าไม่พร้อมป้ายังไม่พร้อมเพราะเรายังยุ่งอยู่ป้าเลยบอกเขาไปว่าไว้ให้เราเสร็จก่อนแล้วเราค่อยคุยกันไปคุยกันที่สน. แล้วนี้เขาก็ตอบป้าว่าได้อย่างนั้นเดี๋ยวจะเอาทนายไป เนี่ยป้าก็บอกได้จ้า
ทีนี้ในส่วนเขาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาก็จะได้รับเงินในส่วนของ3 เท่านะของเงินเดือนอันดับแรกนะคะก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ 26,000 นะคะแล้วก็ได้รับเงินในส่วนของ30 เท่านะคะในการให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็ประมาณสัก 270,000 นะคะอีกอย่างหนึ่งสำนักงานเขตเราเนี่ยก็ดูแลในส่วนของคนงานรักษาเราเนี่ยก็ทำประกันอุบัติเหตุหมู่ไว้ให้นะคะ2กรมธรรม์คือประกันก็คนละ 50,000 บาทนะคะส่วนกรมธรรม์ที่2ก็ทางมูลนิธินะคะท่านประธานมูลนิธิพุทธรังสีของวัดโงกงซันนะคะก็ช่วยทำให้คนละ 100,000 บาทนะคะอีกเรื่องหนึ่งคือการให้ความช่วยเหลือในการขอทางกระทรวงยุติธรรมของกรมสิทธิและเสรีภาพเนี่ยก็เราก็ประสานให้ได้ไปยื่นขอความช่วยเหลือซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ประสานงานนะคะบอกว่าก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ในตรงนี้เนี่ยเงินประมาณ 100,000 กว่าบาทนะคะ100,000 กว่าบาทซึ่งตอนนี้เอกสารเราก็ทำเรียบร้อยแล้วก็จะพาไปยื่นนะคะจะฝากทางพี่น้องประชาชนนะการขับขี่ก็อยากจะให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะว่าไม่ขับขี่ตอนที่ มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะ